ประเด็นใหญ่ในสัปดาห์นี้มันคือนักร้องโดน ทำร้ายโดนโดนชกแต่จริงๆแล้วเป็นหมัดซึ่งไม่ได้โดนจะๆนะครับไปโดนที่คางนิดหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากทีเดียวที่มีความรู้สึกเนี่ยสนับสนุน คนซึ่งวัยหกสิบสองปีเนี่ยนะฮะ
อ่าเป็นอดีตนักมวยด้วยนะ
เฮ้ยเขาบอกว่าตกลงไม่ได้เป็นคือผมไปเช็คข้อมูลคือไม่ไม่มีคือแกหน้าเหมือนแต่ว่าแกไม่ได้เป็นอดีตนักมวยคนนั้นที่มีการพูดถึงแต่แกเป็น
เอาเหรอตรงไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
content creator
อืม
แล้วแกก็เป็นเป็นเสื้อแดงด้วยแล้วก็เป็นคนซึ่ง
อืม
ก็ไล่พลเอกประยุทธ์ด้วยแต่ประเด็นคืออย่างนี้ผมผมจะสรุปว่า
อืม
คือจริงๆแล้วแต่สำหรับผมมันไม่ได้มีอะไรซึ่งยากที่จะวิเคราะห์เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
ก็คือว่า มันมีนิติสงครามไงมันมีสิ่งที่อาจารย์ปรีบุตรเขาเรียกว่า
อืม
lawfare
อ่า
แล้วในขั้นตอนของการทำลาย ประชาธิปไตยในเมืองไทยอ่ะ นะผมไม่ได้พูดถึงใครเป็นพิเศษนะผมพูดถึงในระบบในวงจรอุบาทของการทำลายประชาธิปไตยในเมืองไทยอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะใช้กฎหมายนอกเหนือจากการทำรัฐประหาร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเมืองไทยก็จะมี องค์กรอิสระซึ่งมีหน้าที่รับเรื่อง
อ่า อืม
นะฮะเมืองไทยก็จะมีนักร้องซึ่งมีหน้าที่ยื่นเรื่อง
ครับ
เอาเรื่องไปฟ้องจับผิด
อ่า
จับผิดคนนู้นคนนี้
ครับ
องค์กรอิสระก็จะรับเรื่องไปแล้วก็ชงเรื่อง
อืม
ให้กระบวนการตุลาการเนี่ยนะฮะจัดการกับบรรดาผู้แทน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสสหรือรัฐมนตรีหรือนายกหรือพรรคการเมือง ไอ้ไอ้ไอ้ lawfare เนี่ยนิติสงครามเนี่ย ประชาชนเนี่ยเขาตาสว่างกันหมดแล้ว
อืม
เขาเห็นแล้วว่าไอ้วัฏจักรเนี่ย ยื่นเรื่องร้องเรียน
อ่า
รับเรื่องพิจารณา
อืม
ชงเรื่องเอาผิด
อืม
ชี้มูลความผิด
อืม
พิพากษาปุ๊บจำคุกยึดทรัพย์ยุบพรรค
อืมอืม อืมอืม
ทั้งหมดนี้มัน บี เอส ผมผมก็ไม่มีใครพูดชัดกว่าผมแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้มันคือการสร้างกระบวนการซึ่งอ้างกฎหมาย
อ่า อืม
ในการทำลายประชาธิปไตย
ใช่
แล้วมันไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าการทำรัฐประหาร
ใช่
เผลอๆมันเลวร้ายกว่าอีก
อ่า
เพราะว่ามันอ้างกฎหมาย
อ่า
เพราะฉะนั้น คนจำนวนมากเนี่ยนะฮะมากกว่าครึ่งหนึ่งในประเทศนี้ เขาไม่เอาแล้วเขาไม่ใช่แค่ไม่เอานักร้อง
ครับ
เขาไม่เอาองค์กรอิสระซึ่ง enjoy การรับเรื่อง
อืม อืม
enjoy การชงเรื่องอยู่ฝั่งเดียว
อืม
เขาไม่เอาแล้วการยุบพรรคการเมืองเขาไม่เอาแล้วการตัดสิทธิ์ผู้แทนที่เขารักและเขาเลือก
ใช่
เขาไม่ใช่แค่ไม่เอารัฐประหาร
ครับ
เขาตาสว่างระดับเขาดู Voice มาสิบปีนะผมพูดถึงเรื่องนี้มาตั้งแต่ผมเริ่มจัดรายการเนี่ย อาจารย์ปิยบุตรอธิบายแล้วว่ามันคืออะไรมันคือนิติสงคราม
ใช่
เขาไม่เอาแล้วกับ ทุกส่วนในไอ้วงจรนิติสงครามอุบาทนี้
อืม ครับ
เขาถึงเชียร์
ใช่
นั่นแหละแค่นั้นเลยผมไม่มีเคลียร์มากกว่านี้แล้วเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยวันที่ มีการเข้าไปแบบชกต่อยคุณศรีสุวรรณเนี่ย
อืมอืม
คือเราจะเห็นเลยว่ากระแสของคนในโลกโซเชียลเนี่ยแบบ คือบางบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าอืมแบบลังเลแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยแบบรู้สึกว่าแหม เออมันต้องเกิดอย่างนี้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยนะ คือทั้งที่ผม
มันเป็นความอึดอัดซึ่งระบายผ่านลุงคนนี้
ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าไปถามทุกคนนะบอกว่าต้องการความรุนแรงไหมผมว่าไม่หรอกแต่ว่ามันเป็นความอึดอัดอย่างที่คุณปลื้มว่าทุกคนรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกอ่ะพอมีทางออกแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมันต้องมีการระบายออกมาแต่จะระบายแบบไหนซึ่งผมว่าอาจารย์สัทธรรมเป็นคนเขียนออกมาซึ่งเขียนดี
อ่า อืม อืม สอนที่ธรรมศาสตร์
ที่ธรรมศาสตร์คือบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่านึกว่าลุงคนนี้ที่ไปต่อยเนี่ยใช้ความรุนแรงฝ่ายเดียว สิ่งที่คุณศรีสุวรรณหรืออีกหลายหลายคนที่เป็นนักร้องทำเนี่ยนั่นก็คือความรุนแรงไม่แพ้กัน
อืม
คือความรุนแรงที่ทำให้คนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยเขาเองเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนเลย
อืมอืม
อย่างอาจารย์สัทธารามบอกเลยชีวิตแกเปลี่ยนเลยจากการถูกร้องเรียนอย่างเงี้ย
ถูกร้องเรียนมันถูกเอาผิดด้วยกฎหมาย
คือ
ทั้งทั้งที่สิ่งที่ทำอยู่สมมติโน้ตอุดมเขาพูดอะไรอยู่เขาก็ไม่ทำอะไรผิดนี่วะ
ใช่
ทำไมเขาต้องถูกเอาผิดวะ
อ่า
<laughs> นี่คือประเด็น
ซึ่ง ก่อนที่จะไปถึงกระบวนการตัดสินทางกฎหมายเนี่ยไอ้ระหว่างทางนั้นนะมันก็มีปัญหาเต็มไปหมดเลยอย่างอาจารย์สัทธรามก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องการทำงานละมีปัญหาเรื่องการแบบไปบรรยายนู่นนี่นั่นละ
เยอะแยะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่กลายเป็นผู้ร้าย
คือ กลายเป็นผู้ร้ายไปเลย
อืมอืมอืม
งั้น ความรุนแรงตรงนี้เป็นความรุนแรงที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบตอนแรกก็อาจจะแบบมองผ่านๆแต่ตอนนี้ผมว่าความแรงที่มันซึมมาเรื่อยๆจนทั้งทุกคนรู้สึกมันอึดอัดไปมากแล้ว
อืมอืม
มันถึงออกมาระบายตรงนี้
แล้วแล้วแล้วจริงๆประชาชนเนี่ยเขาที่เขาไม่เอาจริงๆอ่ะ ที่เขาปฏิเสธแล้วเนี่ยคือองค์กรอิสระที่มีส่วนร่วม
ครับ อืม
ในในในการรับงานต่อจากคณะรัฐประหาร
ครับ
นะแล้วเขาก็ไม่รู้จะระบายกับองค์กรอิสระพวกนั้นอย่างไรเขาก็ได้แต่ทน
อืม ใช่
นะแต่แล้วแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนักร้องจะไม่มีความหมายถ้าเกิดองค์กรอิสระเนี่ย
อ่า
ไม่ enjoy การรับเรื่องแล้วก็เอาผิด
อ่า
ใช่ไหมเอาผิดประชาชนหรือเอาผิดผู้แทน
ถูกต้อง อ่า
ซึ่งซึ่งถ้าตัดตรงนั้นออกไปได้เนี่ยใครจะไปร้องอะไรไม่มีใครไปยุ่งแล้วหรอก
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คนเขาก็ไปดันไประบายที่คนร้อง
อ่างั้นเพราะว่ามันมีทางออกอย่างอื่นที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยมันมีเอ่อเขาพูดสลับก็คือว่าการที่แบบคนที่ไปร้องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่มีมูลเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
จะต้องถูกในแง่ของการที่ลงโทษด้วย
อืม
คือไม่ใช่อยู่ๆใครจะไปร้องเรียนกันง่ายๆแล้วก็แบบแบบลอยนวลอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืมเพื่อปิดปากคนอื่น
มัน อ่ากระบวนการอย่างเงี้ยในต่างประเทศเริ่มมีการพิจารณาแล้วว่าจะต้องมีการแบบ
อืม
หาว่าจะทำ ทำโทษยังไงสำหรับคนที่ไปทำแบบนี้นะครับ
อืมอืม ใช่ใช่
อีกแบบหนึ่งคือเพราะว่าสื่อมวลชนเองเนี่ยก็ต้องเลิกให้ความสนใจกับคนที่ร้องเรียนแบบนี้ด้วย
แต่สื่อไทยก็เป็นไทยมุงไงพอมีคนซึ่งสร้างประเด็นขึ้นมาซึ่งเป็นประเด็นที่คนทั้งสังคมด่า
คือ อ่า
สื่อไทยก็วิ่งไปรายงานสิ่งที่คนนั้นทำเพราะว่ามันทำให้คนที่ด่าเนี่ย
นั่นแหละ
มุงต่อแล้วก็คลิกดู
อ่า
แล้วแล้ว แต่ว่าผมอธิบายทั้งหมดนี้มาเนี่ยผมผมบอกนะฮะว่าอย่าไปหวังนะฮะว่ามันจะแก้ไขได้นะ
อืม
ไอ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 นิติสงครามเนี่ย หรือแม้กระทั่งนิสัยขี้ฟ้องอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้หมดเลยครับคือหมายความว่ามันอาจจะมีน้อยลงได้ในบางยุค
อืม
แต่ว่า ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเมืองแบบไทยๆ
ครับ
แล้วแล้วแล้ว ต่อให้เป็นคนอื่นอ่ะผมว่ามันก็มีไม่ใช่กรณีคู่คู่นี้ถึงเกิดเหตุการณ์นี้แต่มันต้องลดลงมันต้องลดลง
แต่ก็ แต่ก็ต้องช่วยกันนะ คือคือเรื่ององค์กรอิสระเราก็ก็ต้อง
ซึ่งต้องก็ต้อง
ต้องวิพากษ์วิจารณ์ต่อไป
ก็องค์กรอิสระก็ต้องไม่ไม่ใช่มานั่งรับเรื่องแล้วก็เอาผิดรับเรื่องเอาผิดเนี่ยทำอยู่แค่นี้
อ่า แต่ แต่ไอกระบวนการนั้นมันใช้เวลาแต่ตัวนักร้องเรียนเนี่ยมันยิ่งถ้ามีแสงมากเนี่ยนะปล่อยให้เขาได้รับแสงเยอะเนี่ยเขาก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า อ๋อสื่อ สื่อให้แสงไง
อ่าสื่อให้แสงงั้นเพราะว่า
สื่อก็มีสปอตไลท์ให้
ต้องต้องต้องหยุดให้แสง
แล้วแล้วปัญหาโทษทีนะต้องโทษบรรดา เอ ไอ ด้วยนะ
อ่า
คือหมอเลียบยุคนี้เนี่ยนะ YouTube
เออเออเออ เออ
และ Facebook เนี่ยมันให้แรงจูงใจคนที่สร้างคอนเทนต์
อืม
ต่อให้คอนเทนต์ไม่มีจรรยาบรรณเลยเนี่ยนะถ้าคนคลิกดูยอดวิวสูงไอคนที่ทำอยู่แล้วได้ยอดวิวอ่ะ
อืม
มันก็คิดว่าเออตัวเองทำสิ่งที่ดีไว้ทำต่อไป
อืม
คือแบบ incentive จาก เอ ไอ เนี่ยนะมันเพิ่มแรงจูงใจให้ให้คนหิวแสงเนี่ย
ใช่
โหยหา โหยหาดังอยู่แล้ว
อืม
เอาอีก
เออ
เพิ่มยอดวิวเพราะยอดวิวเยอะเงินไหลเข้าบัญชียอดวิว
ใช่ ใช่ งั้นเนี่ย
แก้ยากแก้ยากด้วยแต่อยากให้อยากให้มัน
เออ งั้นก็ต้องช่วยกันแก้พยายามตัว เอ ไอ เองอย่างที่เราคุยกันมันก็มีโทษงั้นก็ต้องดูว่า
อ่า เออ มัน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 ดึงมาให้เลยแหละมันดึงมาให้เลยดึงสายตาเราไป
เออเออ เออ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่คุณปลื้มว่ามันยังต้องอยู่กับเราอีกนานพอสมควร
อยู่ใช่ใช่ใช่
งั้นก็ต้องหาทางแก้จะทำยังไงอย่างที่ว่าทางเลือกสื่อมวลชนจะต้อง พิจารณาเรื่องการนำเสนอข่าวไหม
อืมอืม
หรือกระบวนการที่ใช้ในต่างประเทศจะต้องกลับมาพิจารณาว่าจะใช้ในประเทศไทยหรือเปล่า
แต่แต่ผมผมผมคิดว่าถ้า ถ้าเรามีรางวัลเนี่ยมันมีมันควรจะมีรางวัลประเภทอ่าคำศัพท์คำศัพท์ใหม่แห่งแห่งปีอะไรเงี้ย
เออ
คำศัพท์ใหม่แห่งปีสำหรับพจนานุกรม เอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อะไรเงี้ยผมคิดว่าปีนี้นะคำว่าหิวแสงเนี่ย <laughs> คือมันเป็นคำมันเป็นคำที่ใช้ได้แล้ว มันเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในการอธิบาย คนที่อยู่ในหลากหลายมุมมอง หลากหลายประเภทหลากหลายอุตสาหกรรมหลากหลายอาชีพ
อ่า
แล้วไอ้ความหิวแสงเนี่ยแหละมันมันนำมาสู่ความโหยเงินด้วย
ใช่
มันนำมาสู่หลายสิ่งหลายอย่างซึ่งในที่สุดมัน เป็นปัญหา
เห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งครับผม
เป็นปัญหาครับครับ ก็วันนี้แค่นี้นะฮะวันนี้เราสนุกกันมากไปหน่อยนะฮะก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ